โอ้สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมา อ่า เดินชมตลาดบ้านดู่นะฮะ ตลาดเทศบาลตำบลบ้านดู่นะครับผม โอ้คนเยอะ นี่ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาเดินตลาดบ้านดู่นะฮะเอา ตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านดู่นะฮะท่านผู้ชม เราไปดูว่ามีอะไร ขายกันบ้างเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเออโอเค ผลไม้ตลาดบ้านดู่นะฮะ ตลาดสดนะฮะ ก็สามารถมาอุดหนุนก็ได้นะครับ ขายตรงหน้าที่ขายยานะครับ โสโสพลเภสัชนะครับผม ก็ เขาบอกว่าแม่ค้าบอกว่าเอนตาซีนนี้ไม่ได้ใช้แล้วจะเอารื้อออกนะครับ ก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สามารถมารื้อออกได้นะ อันนี้ก็จะขาย กล่องกาแฟนะครับ กล่องกาแฟ เอ่อพี่ครับ เอาชาเย็นแก้วนะครับ ครับ เอาแก้วใหญ่แล้วครับ กล่องกาแฟนะครับ ก็ ใครผ่านมาผ่านมา ถนนเส้นนี้ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ ตอนเช้านะครับ อันนี้ขายทุกวันนะครับผมขายทุกวัน นะฮะ เจ้านี้ ผมมา ช่วงนั้นผมมาสั่งกินเกือบทุกวันนะฮะเจ้านี้นะ ก็จะมีผักสด แอปหมู ที่นี้ยี่สิบบาทใช่ไหมฮะ
ยี่สิบครับ
โอ้เอา เอาสองอันก็ได้ครับพี่
ครับ
ครับเอาสองอัน ขายดีเนาะพี่เนาะอันนี้โฆษณาให้นะ
ครับ
ครับผมก็สามารถว่า อุดหนุนก็ได้นะครับถ้าผ่านอ่าตรงที่ตลาดสดบ้านดูนะฮะ ครับผมยี่สิบ สี่สิบบาทนะพี่เนาะโอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
หยุดบอกว่าแม่หนูอยู่กันอยู่
เลย ขายดีทุกวันเนาะพี่ตองเนาะ ขายดีทุกวันเนาะ อร่อยนะฮะ
ก็เห็น
เจ้านี้ผมมาสั่งกินทุกวันฮะ
เห็นป้ายเขาพูดไง
เกือบเกือบทุกวันนะเจ้านี้
เออเจ็บหลัง
ได้แล้วครับผม ได้แล้วนะครับ กาแฟ ชาเย็น ก็จะมี อ่าทุกอย่างยี่สิบห้าบาทนะครับก็มี มะม่วงนะครับ ก็มี อ่าสับปะรดด้วยนะฮะ อันนี้เอาน้ำพริก พี่ครับเอาน้ำพริกนี้ เอาอันหนึ่งครับ อันนี้ ขายดีไหมครับ <laughs> นี่แม่ค้าตลาดสดบ้านดู่ อันนี้ผมมาสายนะครับตอนนี้เวลา เก้านาฬิกา สามสิบเอ็ดนาทีนะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับผม ถ้าช่วงช่วงเช้านะครับก็จะมีคนเยอะนะครับ ช่วงเช้า นี่อุดหนุนนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไป ไปโซน อ่ามันจะมีโซนผัก ขายผักอะไรนะฮะผักสดนะฮะ ผักสดนะฮะอันนี้ผมเดินนะกล้องจะกระดิกกระดิกหน่อย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาฮะ
เอาสมูของน้องหมาคืนลืม
นี่มีปลา อันนี้เป็นผักสดแล้วก็มีปลาขายนะอันนี้ส่วนนี้ส่วนนี้จะขายตลอดเลย ผักสดนะฮะ <laughs> ปลา เจ้านี้ขายประจำนะฮะ ผักสด อร่อย ส่วนใหญ่ผมก็จะมาซื้อแถวๆนี้แหละครับผักสดนะฮะ ตลาดตลาดสดบ้านดู่ก็จะเป็นอ่าเป็นที่แหล่ง อ่า แหล่งนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ข้างหลังนะฮะท่านผู้ชม พี่ไก่สบายดีอ่ะ นี่ขายดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูโซนอ่าลานจอดรถกันนะฮะ อันนี้เป็นลานจอดรถนะข้างหลังนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็ข้างนอกก็จะมี อาหารหลากหลายขายนะฮะวางขายนะ นี่
เลือกก่อนเลยค่ะ
สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผมที่สิบเจ็ดนะฮะ ก็มี อาหารหลากหลายมีเสื้อผ้ามาขายด้วยนะฮะวันอาทิตย์นะฮะ ไอ้หลังตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านดู่นะ ลานจอดรถก็จะมีข้างหลังนี้นะครับท่านผู้ชม ลานจอดรถ ข้างหลังก็จะมี ดีมิดด้วยนะครับดีมิดขายหมูขายอะไรนะฮะ นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Aekwananurak ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ
ของเรายังมี
สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มา เที่ยวตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านดู่นะฮะ มาดูว่ามีอะไรขายกันบ้างนะครับก็ มาชมทางด้านนี้ดีกว่านะครับ ก็จะมีถั่วนึ่งนะครับ สิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้นะครับ ก็จะมีผลไม้นะครับยี่สิบบาท ก็จะมี ปลาทูนะฮะก็จะมีอาหารแบบ พื้นเมืองนะครับผม ก็ จะมีอาหารหลาก หลากหลายมากครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> ข้าว เดินดูก่อนครับว่ามีอะไรขายกันบ้างเนาะ ตรงนี้ก็จะมีผักสดนะฮะ อันนี้ก็จะมีปลา ปลาขาย เดินชมดูก่อน มีอะไร กินบ้างเนาะ อันนี้เจ้าประจำฮะมีไมโลมีกาแฟนะฮะ
ลำบากแล้วจะซื้อ
เจ้านี้ อันนี้มีวันหยุดไหมฮะที่นี่
อ่า สมัครจะอยู่ที่เดือนละสามวันค่ะ
เดือนละสามวัน
แล้วแต่ธุระ
อ๋อ
<laughs> ว่าวันใดไปเราว่าจะอยู่วันไหนอะค่ะ
อ๋อครับ อันนี้น่ามาอุดหนุนกันได้นะ อืมโอเค ไปแล้วครับ กลับแล้วครับ กลับแล้ว ครับ โอเคข้าวโพดอ๋อข้าวโพด อ่าหวานหัวละสิบสิบบาทใช่ไหมโอเค โอครับมีสับปะรดด้วยเนาะ โอเคครับผมครับ นี่เราเหมา เหมาเยอะเลยตลาดสดบ้านดู โอเคก็ โอเคนะ อันนี้แมงดานะครับเนาะ แมงดา อันนี้ขายประจำนะครับเนาะขายประจำโอเค อันนี้ตลาดสดบ้านดูนะครับผม อันนี้เพิ่งลงใหม่เหรอครับ เพิ่งลงใหม่เหรอครับ อ๋อ ขายประจำใช่ไหม อ๋อ อันนี้ส้มนะฮะส้ม ส้ม ไม่ได้แว็กอ๋อโลละสามสิบห้าสามโลหนึ่งร้อยนะฮะ ก็มีอะโวคาโดด้วย โอเค ด้านนี้ก็จะมีขนมจีบโอ้ยขนมจีบต้องน่าจะขายตอนช่วงกลางเย็น ตอนเย็นๆนะฮะท่านผู้ชม อืม มาซื้อข้าวนะซื้อประจำเลยอันนี้ข้าวเหนียวเนาะ โลละสามสิบบาท ขายประจำเนาะครับเนาะ ตลาดบันดูนะฮะ ข้าวนี้ก็มีนะฮะท่านผู้ชม นี่
สาวสองอันมาตีนะ
ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับแวะผ่านเส้นทางนี้ก็มา อุดหนุนกันได้นะครับ หลังจากเรา ไปจ่ายตลาดสดเทศบาลตำบลตำบลบ้านดูนะฮะก็มา ซื้ออะไรกินที่เซเว่นนะฮะ